ลำดับที่1นะครับเทศบาลตำบลบ้านไร่นะครับผู้วางพานพุ่มนะครับนายชวลิตสวนจรูญ
ผมวันนี้ก็เนื่องจาก เป็นวันพ่อเดิมนะครับที่เราเคยจัด อยู่เป็นประจำทุกๆปีนะครับแต่เนื่องจากว่าวันนี้ก็ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของ พระบาทสมเด็จ ชนกาธิเบศรภูมิพลมหาราชบรมนาถบพิตรครับ เหตุที่ไปจัดที่วิทยาลัยชุมชนเนื่องจากว่า หอประชุมวัดไร่นะครับสร้างใหม่ยังไม่เสร็จครับ ก็เลยต้องไปใช้ที่นู่น ก็ประมาณ 2-3 กิโลครับ ห้องประชุมใหญ่ติดแอร์ อยู่บนชั้น 3ถนนสร้างใหม่ครับอันนี้สามารถไป อำเภอลานสัก ระยะทางก็60 กิโลเมตรนิดๆครับ อำเภอลานสักก็ทางเข้า เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งจะเข้าทางอำเภอลานสักครับ ผมคงจะมีโอกาสได้ เข้าร่วมพิธีอยู่อีกประมาณ 6 ครั้งครับ 6 ครั้งในที่นี้ก็หมายความว่า อีก 6 ปีเกษียณอายุราชการ ใจจริงก็ อยากพักผ่อนครับผม ร่างกายแก่ตัวขึ้น อยากอยู่บ้านอยากอยู่กับธรรมชาติ แต่บางครั้งการที่ได้มา ร่วมพิธีในครั้งนี้ก็แต่ละครั้ง มีความสุข เหมือนเราได้ อาศัย ใต้ร่มพระบารมี อากาศตอนเช้าๆรถนี่ก็น่าจะ เข้าวิทยาลัยชุมชน ถึงแล้วครับ วิทยาลัยชุมชนอุทัยธานี รถส่วนมากเลี้ยวเข้าไปทำพิธี ประชาชนทั่วไปก็ใส่ ผ้าเหลืองได้ครับตอนเย็นนี้ผมก็จะไปร่วมงานเปิดวันของดีบ้านไร่ ใส่ผ้าไทยสีเหลือง ก็จะใส่ผ้าไหม สีเหลืองครับ พิธีเริ่ม 8 โมงเช้า ตอนนี้ก็ 7:40 ต่างจังหวัดเดินทางสะดวกนะครับ กรุงเทพนี่ ต้องเผื่อเวลา1 ชั่วโมง ต้องทำใจครับ จอดรถเรียบร้อยครับ อากาศ เย็นๆสบายเช้านี้ ชุดนี้ตัดใหม่ครับเพิ่งใส่ได้2 ครั้ง คนก็เริ่ม เดินทางมา พระสงฆ์20 รูปก็มาประมาณ8 โมงเช้าครับ นี่ อะไร ต้นตะเคียนทองหรือเปล่าครับนี่ อายุ เจ้าแม่ตะเคียนทอง อายุ980 ปีโอ้โห ครับผม ชั้น3ครับ ห้องควบคุม มาถึงแล้วครับผมสถานที่สวยงาม เทศบาลมายังไม่รู้ยังเนาะ
ยังไม่
นี่ครับพานพุ่ม สีเหลือง จุดลงทะเบียน
ถวายพระไตรคนเดียว ถวายทรง ถวายทรงกับถวายอะไรนะ
สวัสดีครับ
ครั้งเดียวรู้ว่าเลย10 คนพอรู้ว่า
จุดนี้ก็
ไม่ใช่เขาเต๊ะมัน
ทำพิธี
มี
ของพระสงฆ์ครับ ถ่ายชมบรรยากาศให้ท่านผู้ชมดู ไปก่อน นี่ก็ปลัดอำเภอ สวัสดีครับผม สวยงามครับสีเหลือง สบายดี สบายดี <laughs> สวยงามครับ ในระหว่างว่างนี่ก็ ผู้คนก็ ถ่ายภาพเก็บ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะที่จะถ่ายรูป
เมื่อกี้ได้ไปบอกเจ้าหน้าที่ผู้วางนะครับ วันนี้จะเป็น ผมวางพานพุ่ม ตัวแทน เทศบาลบ้านไร่ครับ
ทุกท่านนะครับได้ยืนขึ้นนะครับแล้วก็ถวายความเคารพตามท่านประธานนะครับ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติพิธีสงฆ์อาราธนาพระปริตร พระสงฆ์ทั้ง10รูปเจริญพระพุทธมนต์
จะเข้าวางพานพุ่มก่อนนะครับเมื่อวางครบนะครับเสร็จสิ้นแล้วนะครับท่านประธานในพิธีจึงจะวางเป็นลำดับสุดท้ายนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับในช่วงที่ มีพิธีนะครับ แต่ละหน่วยงานวางไปแล้วนะครับ ทางอำเภอนะครับซักซ้อมเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้เข้าสู่พิธีการต่อไปนะครับ
ได้ จุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัยบริเวณหน้าโต๊ะหมู่บูชาขอเรียนเชิญครับ บูชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้เรียนเชิญท่านประธาน จุดเครื่องทองน้อย หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ด้านบนอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปเราก็จะได้กล่าวคำถวายนะครับซึ่งคำถวายนั้นก็จะมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับก็คือส่วนแรกก็คือเป็นการถวายผ้าไตรนะครับจำนวน10ชุดนะครับแล้วก็ถวายเครื่องไทยธรรมนะครับ อีกจำนวน10ชุดด้วยกันนะครับซึ่งในการถวายผ้าไตรนั้นนะครับก็อาจจะได้เรียนเชิญท่านธีรศักดิ์รัตนะนะครับจำนวนทั้ง10รูปนะครับซึ่งในขั้นตอนนี้นะครับหลังจากที่ ถวายผ้าไตรเสร็จสิ้นเราก็จะมีการถวายเครื่องไทยธรรมนะครับและหลังจากนั้นนะครับเราก็จะได้นิมนต์พระสงฆ์ทั้ง10รูปนะครับสดับปกรณ์นะครับเป็นรัตนะนะครับปลัดอำเภอรักษาราชการแทนนายอำเภอบ้านไร่นะครับประธานในพิธีได้ถวายผ้าไตรแด่พระสงฆ์จำนวนทั้ง10รูปขอเรียน ถวายผ้าไตรแด่พระสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะได้ขอเรียนเชิญนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการอีกทั้ง10ท่านนะครับได้ถวายเครื่องไทยธรรมนะครับหัวหน้าส่วนราชการทั้ง10ท่านนะครับที่จะ เป็นตัวแทนนะครับ ถวายเครื่องไทยธรรมนะครับพลยศนันท์ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานความมั่นคง ท่านที่สองนายไพฑูรย์ฟักเขียวผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนอุทัยธานีขออนุญาตอ่านรายนามทั้ง10ท่านก่อนนะครับท่านที่7นะครับพันตำรวจโทบุญเยี่ยมโพสี รองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านไร่ ท่านที่8นายบุญครองเมืองแสนพัฒนาการอำเภอบ้านไร่ ท่านที่9นางณัฐิยาอาชิตกูลเกษตรอำเภอบ้านไร่และท่านที่10นางสาวพันเพ็ญจารุวรรณบำรุงบรรณารักษ์ปฏิบัติการสพรอำเภอบ้านไร่ครับ
วัตเมตตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาน
เข้าร่วมพิธีทุกท่านนะครับร่วมกันทำบุญตักบาตรนะครับข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์นะครับบริเวณชั้น2ของห้องประชุมนี้นะครับก็คือเดินลงไป
ต่อไปก็จะเป็นพิธี
ในระหว่างนี้นะครับเจ้าหน้าที่นะครับจะได้จัดเตรียมสถานที่นะครับแล้วก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับแล้วก็ร่วมพิธีนะครับ
ตักบาตรที่ชั้น2ครับ แล้วก็ขึ้นมาวางพานพุ่มอีกรอบหนึ่ง เป็นอันเสร็จพิธี
จะได้เข้าสู่พิธีทำบุญตักบาตรนะครับในบริเวณชั้นสองนะครับ
รองปลัดได้เตรียม
เมื่อทำบุญตักบาตรเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้
เครื่อง ใส่บาตรให้ผมเรียบร้อยแล้วครับ
ขึ้นมาสู่
สวยในดอกมะลิ
อันนี้เขากลับไปเอามาอีกนะ
อ๋อเหรอโอ้ที่ว่าลืมมาเหรอ นี่ครับ ตอนนี้มีการรอใส่บาตรครับ
ยื่นตรงนี้ไป เห็นไหม หมายถึงว่าหนูก็หยิบ
มี10รูปครับ
ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอท่านจะถืออะไร มาสิ ขอสักหน่อย หนูมายืนตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะตัวเองแขนยาวหน่อย
หญิงอยู่ฝั่งโน้น
เอาแก
ข้างหลัง
บอกว่า มาหนูก็รีบ เราไม่หาย เออผู้หญิงยืนทางโน้น มันจะหมดแล้วนะอุ้ยเราต้องใส่เยอะๆเลย คราวนี้ มันแล้วแต่
เร่งเลยปุ้ย เร่งเลย
คนเยอะคนเยอะคนเยอะเฮ้ยหมดแล้ว หมดแล้วค่ะ
10 ลูก
ทำไมมันพอดีอ่ะ
10จากใส่บาตรเสร็จก็ มารอร่วม ถวายพานพุ่มด้านบน ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ
ลำดับที่1นะครับเทศบาลตำบลบ้านไร่นะครับผู้วางพานพุ่มนะครับนายชวลิตสวนจรูญพันเพ็ญจารุวรรณบำรุง ครับก็เป็นการวางพานพุ่ม ดอกไม้ถวายราชสักการะของหน่วยงานนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับเมื่อประธานเดินทางมาถึงนะครับก็จะเป็นในส่วนการวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะของประธานในพิธีนะครับ โดยวางพานพุ่มดอกไม้เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ตามลำดับต่อไปครับ เรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไปขอเชิญประธานในพิธีนะครับ ได้จุดเครื่องทองน้อยเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ท่านประธาน ได้เข้าสู่เวทีด้านล่างนะครับเพื่อกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติในวันนี้
ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีในช่วงเช้านะครับ วางพานพุ่ม เดี๋ยวตอนนี้ก็จะไปประชุมกับ ทางวิทยาลัยชุมชน เกี่ยวกับเรื่องการประกวด เทพีมรดกโลกครับ ในวันที่ 6 เนื่องจากผมต้องไปมอบ รางวัลไปมอบ เขาเรียกว่าอะไรครับ เนื่องจากว่าผมต้องไปมอบถ้วยรางวัลในคืนวันที่ 6 ของเทพีมรดกโลกครับเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ